ขอโทษนะครับ รบกวนหัวแถวเก็บหัวหน่อยมันชี้หน้าผมครับ
วันนี้มานอนกันนะฮะ แต่วันนี้พอดีว่ามีเพื่อนมานอนด้วยเยอะเนาะวันนี้มีคนมาเยี่ยมบ้านเยอะ เปาอืมไม่ต้องเขินเปามาถึงจุดนี้แล้ว อุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ อืมไม่ต้อง <laughs> จุกเฮ้ยใครอ่ะ ไม่เนี่ย <laughs> เนี่ยใครอ่ะ นี่ใครอ่ะอ๋อเปา
เปาเปา
เปาอ๋อนี่เปา
เปา
จำไม่ได้นะครับ
โทรไอเราต้องโทรหาใครนะ
ไม่ต้องโพส
ไม่เดี๋ยวเราต้องเราหาในแอป
หาในแอปมาก่อนนะ
หาใน
เอาเพื่อนมาดูหนังเพื่อนมานอนเล่นกับคนดู แต่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดอะไรก่อน
กดไลค์ด้วย
กดแชร์
กดแชร์ด้วย
นานๆจะมีหัวแถวหัวกรวย เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดต่อหาเพื่อน
ใน Fastwork
ใน Fastwork
คือเอาจริงๆถ้าเราเหงาเนี่ยเขามีบริการเพื่อนคุย
มีด้วยเหรอ
มีเอาไม่ไม่ได้ลอง
ทำไมเปารู้อ่ะ
เอาเปาก็ใช่ดิ
แหมก็ตอนแรกสคริปต์มันเป็นอย่างนี้สัตว์ตอนแรกสคริปต์มันเป็นอย่างที่กูพูดเหี้ยนี่
แต่แค่ถามว่าทำไมเปารู้
เออ
ไอ้สงสัยเฉยๆไม่ได้
ก็คือไม่มีเพื่อนคุยแก้เหงาไงเพื่อนกันพันเก้าไงหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราหาเพื่อนนอน
พันเก้า
มีเพื่อนนอนไหมมีเพื่อนนอนไหม
สามคนมันเหงาไง
ในลองนอนนี่มีกล้องนอนไหม
มีกล้องนอนไหมมีกล้องนอนไหมมีกล้องนอนไหม
เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้เอาเรื่อง
นี่ทุกมุมเลยนะ
เดี๋ยวรอให้เราเรียกเพื่อนเพื่อนเรามาก่อน
มันเป็นมุมกันล่ะ
ใครวะใคร
คนเนี้ย
เออคนนี้ใช่ไหม
สองคนเนี้ยโอเคป่ะ
เขาเลยตาเขาง่วงนอนหาเพื่อนจัดอะไรเขาเหงานะอยู่สองคนน่ะ
สองคนเนี้ยเขา
เขาเหงาจัดเลย
คือนี่แหละเราเข้าไอ้ Fastwork แล้วเราเจอสองคนนี้เอาเลยไหมทุกคน
เออไปเม้นเลยไปเม้นเลย
ฮะ
จ้างงานแล้วเลย
เอาเอาสองคนนี้ก่อนไหมเนาะเอาว่า
เอากล้องนี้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 
นี่
เออดูหน้าตาเขาเหมือนเหงานะ
หน้าตาเขาได้อยู่นะสองคน
โทรโทร
เหมือนเขาหางานอยู่อ่ะ
โทรไปโทร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแชทถามก่อน
แชทถามก่อนว่างหรือเปล่าสะดวกไหม
ว่างหรือเปล่าเอาเรียกมาแล้ว
อ่ะมาเลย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 
เดี๋ยว ลงไปดูก่อนไหมว่าเขากลับหรือยัง
น่าจะกลับมาละวนรถแล้วล่ะตอนนั้นน่าจะไม่ค่อยโอเค
ไม่ยังไม่บอกบ้านเลขที่เลย
ไม่บอกบ้านเลขที่
ยังไม่บอกบ้านเลขที่เลยเดี๋ยวเราบอก
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยมาแล้วน้อง
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
เฮ้ยมาแล้ว
อันนี้โอ้เจ้าของ Fastwork มาเลยเหรอ
เจ้าของ Fastwork มาเลย
ไม่เป็นเป็นเป็นบริการใหม่
ไม่คนเนี้ยกูเข้าใจนะคนเนี้ยกูพอเข้าใจแต่คนที่ยืนอยู่อะกูจะหลุด
ตกลงตกลงคือมีชื่อของกูไหมเนี่ย
มีมีมี
เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
มีมีมี
อันนี้ใส่โค้ดอะไรไปเนี่ยใน Fastwork เนี่ยถึงได้หมด
ใส่โค้ด
เจ้าของ Fastwork มาเลย
ไอ้ลุงนั่งไหนลุงนั่งลุงลุงนั่งประกบ
โอเคอ่า เรียบร้อยวันนี้
เรียบร้อย
มันเป็นภาพที่เท่มากนะ
ผมผมอยากรู้ผมอยากรู้พี่พี่คมสัน
อ่า
เอ่อหลังจากอันนี้ออกไปอ่ะผมเชื่อว่าน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านวิว
อ่า
พี่คมสันจะมีคำตอบสำหรับคำถามจากนักลงทุนยังไงครับว่าพี่คมสันทำอะไรอยู่วันนี้นักลงทุนถามคมสันอยู่ไปทำอะไรวะ
คืออย่างนี้ผมอ่ะเพิ่งไปเจรจาธุรกิจ
อ่า
อ่ากับอาเฮียคนหนึ่งมา
อ่า
เราบอกว่าเขาบอกว่าคมสัน you รู้ไหมว่า you น่ะตอนนี้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
โอ้
ทุกคนเชื่อถือ you
อ่า
ไม่ควรเอาตัวเองอ่ะมาอยู่กับพวกเรา <laughs> ในแก๊งแบบนี้ มันเสียหายหมดเขาบอกว่า แล้วก็
มันไม่เป็นไรหรอก
ใช่ผมผมคิดว่าผมอยากตอบคำถาม
อ่า
CK คืออย่างนี้
อืม
อ่า
อยากจะบอกอาเฮียว่าโลกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อุ้ย
เราต้องเปลี่ยน
อ่า
อืม
ต้องทำกันต้องทำ
อ่า
แล้วฝืนไหมเป็นอย่างนี้ฝืนไหม
ไม่
แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ฝืนจริง
ผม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 ยังอยากได้คำตอบเพิ่ม
อ่า
ๆเออ
สิ่งที่พี่คมสันพูดคือว่าอันนี้คืออนาคตของชาติเหรอ อันนี้คือโลกสมัย อันนี้คือโลกอนาคตใช่ไหม
คือ
คือบอกอาเฮียคนนั้นอันนั้นคือโลกเก่าแล้ว อันนี้คืออนาคต อันนี้ อันนี้คืออนาคตของชาติ
เหนื่อยเลยเขาเนี่ย
อันนี้อันนี้ปกติเขาเอไออันนี้ไอเอ
อืม
อ่าไอเอมาแทนไม่กูอันนี้น้องอ่ะกูพูดตรงๆนะ
อืม
ไม่กล้าสบตาที่คาดผมอ่าพี่คมสันน่ะจะหลุดทุกทีเลยอ่ะใครใครหาเพราะไปพี่คมสันน่ะ
เลือกมาให้อย่างดีเลย
เออ
เขาว่ามึงเปลี่ยนไปเยอะไง มึงทำคนเปลี่ยนไปเยอะไงเขาว่ากันน่ะ
แต่แต่ก็อย่างที่บอกว่าคือวัยรุ่นเข้าถึงง่ายนะเดี๋ยวนี้พี่คมสันพี่
อืม เข้าถึงง่ายเข้าถึงง่าย
อะไรเงี้ย
ใช่
เพราะว่าเป็นแต่ก็ไม่น่า
แต่นี่เข้าถึงเยอะไป
อ่า
แต่ว่าก็ดี
อ่า
เพราะวัยรุ่นรู้จักเยอะทั้งทั้งเด็กและรู้จักหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วแล้วล่าสุดนี่แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนแล้วนะใครใครได้ดูบ้างนะ
เอ ไอ อันนั้นเอ
เนี่ย
ไอ
เอ ไอ แต่ว่ามันต้องมาจากกิจของเราก่อน
มาจาก
อ่าเปลี่ยนทาง
เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ
แล้วเขามีมีมไงแบบที่เคาะประตูทีละคนตอนนี้ล่าสุดคิวล่าสุดนี่ไง
จะเป็นคุณแล้วนะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าโควิดอีกนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เชื้อติดแรงมาก
จริงเหรอครับมีทางบ้านถามมา
ว่า
เรือนจำนักโทษ วี ไอ พี หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละแผนก
ไม่ใช่
คนละคนคนละคนนะครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ
ยอดมากไอ้คนพิมพ์มา
ไอ้นี่มึงเก็ตมึงเก็ตอันนี้มีขาย
มันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไร
พุทรา
พุทรา
จูจูเป็นภาษาจีน
อ่ะ
แปลว่าอะไรนะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เนี่ยเนี่ยคุณเปาเขาจะไปเก่ง
ทำทรงเฮียทำทรง
เปาเขาจะไปเก่งอ่ะ
ทำทรงความรู้จัด
อะไรอะไร
ทางบ้านครับลุงลุงมึงเอาคนหลักพันล้านมาทำอย่างนี้เลยเหรอสงสารพี่ซีเคกับพี่คมสัน
ไม่ได้หลักพันบอกมันด้วยหลักหมื่นหลักหมื่น
เออ
มึงเอายูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยอะ
ไม่ได้หลักพันหลักหมื่นหลักหมื่น
ยูนิคอร์น มึงเอายูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยมา
ไม่แต่น่ารักไงเด็กชอบ
เด็กชอบ
วัยรุ่น gen ใหม่ชอบ
เพราะว่าเขาระเบิดระเบ้อจากหนังนี่ไงสงครามส่งด่วน
แล้วก็ดูไม่เข้าถึงง่ายแล้วทีนี้เด็ก
ใช่ง่ายดูเขาไม่มีเลยใช่เขาก็เป็นคนบอก
เอาลุงเอกินรสอะไร
ใช่มาล่าเฮ้ย
แล้วในอ่ะ
มึงต้องการอะไร มึงต้องการคำตอบอะไร
นุ่มในกรอบนอก
ไม่มันไม่มีนุ่ม
มันมีมันเพราะ
ถ้านุ่มมันขึ้นหืนเลยอีกมันไม่มีนุ่ม
มัน มันเป็นครีมจะมีคมสัน
คมสันและพี่ซีเคพูดคำนี้หน่อยพูดตามนี้อ่าอันแรกพี่เบา
ไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวอ่านให้แล้วพูดตาม
อ่าอ่าอ่านช้าๆก่อนนะๆอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อ่าอ่านช้า อาอาลี
อาอา
อาเฮียหลี
ไออาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
เฮีย
อาอะไรนะ
อาเฮียหลี
อาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
อ่าพูดช้าๆพูดเอง
โหอันตรายมาก อาเฮียหลี
ซีเคถ้าซีเคไม่พูดผมจะโดนก่อนนะ
โอเคอาเฮียหลีแล้วก็ฮะ
อาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
อ่า
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ต้องเร็วกว่านี้
เขาต้องเอาเร็ว
ต้องเร็วกว่านี้
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เฮ้ย
กูไม่พลาดหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
กูรู้ ว่าจะทำอะไรกู กูไม่พลาดหรอกกูมีจูจุ๊บป๊อป
เกี่ยว
เกี่ยวอ่ะคุณคมสัน
อืม
โหเอาคำนั้นเลยไหม
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อย
เก่งเหี้ย
กำลังกังวลอยู่ว่าจะพูดอะไรผิดหรือเปล่านะ
เอาเอาคำที่ไม่สุ่มเสี่ยงไหม
เอาไม่เป็นไรอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เฮ้ยทำไมเขาทำได้อะพี่เปาลองพูดนี้
อาเฮียหลีอาหลีเฮียมันยากมันมันง่ายอยู่ปะ
ได้หมดเลยว่ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อา
เฮียหลีอาหลีเฮีย
เร็ว
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เร็วเร็วเลย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อา อาอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เอ้ยมันง่ายว่ะ
เอาไปเอาไปเอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย ไม่พี่เกจะเล่นผมไม่ได้
เอา เอาเอาเอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮียเอาเอาใหม่เลยลุงเอเอาใหม่เลยว่ะ
อาเลียเฮียหลีเฮีย อะไรอะ
อะไรนะ
อะไรอะ
ไม่รู้นะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อะไรนะ
อาเฮียหลีเฮียอะไรอาเลียเฮียหลีอาหลีเฮียทำไมอะ อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
มันไวมันไว
เข้าใจแล้วเขาเล่นอะไร
มัน
อะไรวะกูโดนเหรอพูดผิดเหรอ
มึงพูดผิดเอ
มันต้องอาเฮียหลี
มีอารมณ์เสมอเมื่อเธอแต่งหญิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งกระเทยเท่าหัดแรดครั้งแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ทัน
เอฟ ซี พี่ๆครับติดตามมานานจนตอนนี้ผมทำงานเกี่ยวกับการจ่ายก๊าซปิโตรเลียม
เฮ้ย
เด็กปั๊มครับ
ส่งแก๊สครั้งที่แล้วโดนมาแล้ว
สามหนุ่มใจโหดรุมโทรมสองหนุ่ม
น้องไม่
โหดแซนด์วิชมนรักชายชนชาย
ไม่ใช่มนรักชายชน
เสียบสดโชโดห้าร้อย
ไม่ไม่มีครับน้องไม่มีนะครับอันนี้อย่ากามนะครับอย่าจะจังนะครับ
อยากลงทุนค่ะแต่ตอนนี้หนูไม่มีเงินทุนหนูจะเริ่มขายเอามาลงทุนค่ะพี่พี่สนใจช่วยไหมคะ
อันนี้ไม่โดนหรอ จริงเหรอ
เล่นเสียงเขาเล่นเสียงครับ
เขาเล่นเสียงเขาเล่นเสียง
ภาษาไทยหรือทำให้ตัวเองอ่านภาษาไทย
เกินไปนะจริงๆเกินไปจริง
ๆ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคมสันคันรูบงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีเคเทศสมองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่ดิวตี้
ปกติคำเราจะแบนไว้แต่มันจะไปหา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเอ
เสียงที่มันเพี้ยน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้มา
อะไรอย่างเงี้ย
ขโมยมา
พยัญชนะไปครับ
ใช่พยัญชนะไป
คุณคมสันจบซีรีส์อีแล้วมานอนรับยอดกับลุงเอนี่เอง
ใช่อันนี้โอเค
ซีรีส์อี
ซีรีส์อีคือผม
อยากให้พี่คมสันและพี่ซีเคโบกสะบัดพระหัตถ์ลงที่หัวเอหน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
และหัวแถว วี เอส หัวกรวยวันนี้ขอเชิญพบกับคุณสันติสงครามส่งด่วนและเอสันขวานสังคังส่งกลิ่น สงครามเอา โดเนทนี้ต้นทุนไม่มีแต่เงินเข้าทีละร้อยร้อยร้อย
โดน
ร้อย
พี่ไม่พี่ซีเคเดี๋ยว หัวเราะนี่เข้าใจไหม
คมสัน skill ส่งตรงเวลา ซี เค skill ค้าหน้านับถือเปาและจุก skill คอมเสียงเลืองลือส่วนกระบือชื่อเอเก่งแต่คุย เอาแล้วค่ะมันลาก ซี อี โอ มาสามคนเลยค่ะบุกทุกวงการเลยค่ะนอนห้าแต่ยอดเข้าหนึ่งค่ะแฮชแท็กจูจูป๊อปอร่อยจริง
นอนห้ายอดเข้าหนึ่ง
จูจูป๊อปจูจูป๊อปอร่อยจริงนะ
สวัสดีค่ะพี่คมสันพี่ซีเคพี่เปาพี่จุกไอ้หัวเอไม่ต้องเสืออก
อืมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม
มันไม่เล่เอือแล้ว ซี อี โอ หัวแถมกูมันไม่เล่เอือแล้วโดนหล่อหลอมหมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออเออเออ
นี่เห็นไหมทีละร้อยไหมพี่เนี่ย
สบายไหมทีละร้อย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 
นี่ส่งด่วนฟาสเวิร์กก็จ้างงานด่วน I have ก็คอมแรงด่วนลุงเอก็ด่วนเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
ด่วนจากเราไปแล้ว
ยังยังไม่ตุยนะครับยังไม่ด่วนจากแล้วนะครับ
สวัสดีครับที่พี่ผมขออนุญาตดึงตัวเชิญลุงเอไปแสดงหนังนะครับชื่อเรื่องไอ้ด่างจ๋ายอมฆ่าซะดีๆ
หนังพ่อ
ถ้าจะรู้จักใครสักคนที่เสียคน
หนังเฮียอะไรด่างจ๋าเข้าใจไหม
ตอนนี้เครื่องหมาย
ไอ้ด่างคือหมาเขาจะเรียกหมาไอ้ด่างจ๋ายอมฆ่าซะดี
ๆพี่คมสันและพี่ทุกๆคนดูแลสุขภาพดีๆนะครับส่วนไอเฮียเอช่างหัวแม่มัน
เนี่ยเนี่ย
ได้อย่าง
มันเป็นอย่างเงี้ย
โสดนะครับ
แต่ได้ร้อยหนึ่งนะพี่ ทุกการด่ามีราคา
ไหนๆก็เอาหัวแถวมา
นี่คืออะไรพี่จะสนใจ
รำจิตจ้วงแทงโชว์ไปหนึ่งบทเพลงสิ
ทุกวันนี้ทุกวันนี้โดนด่ายังไม่ได้ตังค์
คนเริ่มหันมาลงทุนเยอะครับพี่ซีเคอย่างลุงเอนี่เขามีโมเดลธุรกิจส่งมาด้วยการโยนไว้ตามเสาไฟ
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
จะ collab
ไม่เล่นน้องไม่เอากับมึงนะ
น้องไม่ได้
อันตรายนะเนี่ยอันตรายมาก
ไม่มามานี่พี่มาแบบมาหมุนอะไรมามามันเป็น
ได้นะครับส่วนพี่ซีเคผมไม่ห่วงละ
ของเด็ก
ผมฟังพี่ซีเคทุกวันเลยครับ
ผมพูดจริง
ตอนนี้ผมได้เป็นวิศวกรผู้เชี่ยวชาญพลังลมครับลมตดครับ
ยังไงนะ
ผู้เชี่ยวชาญพลังลมพลังลมตด
อ๋อ
โดเนทนี้ต้นทุนไม่เสียรับเงินเต็มทีละร้อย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 
เขาเขาเขาขอขอหน่อย
หนูมีพี่พี่เป็นไอดอลค่ะตอนนี้เริ่มลงทุนส่งมากับลุงเอแล้วค่ะ
ไม่ไม่
พี่พี่ว่าหนูจะเกมวันไหนค่ะ
ตัวลมตัวลม
ยอดเลยค่ะมันมาอีกแล้วค่ะร้อยเดียวเสียวเป๋าตังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายเงินเดือน
ไม่ใช่ครับ
พี่ ซี เค ครับตอนไปสั่งข้าวขาหมูแล้วสั่งเนื้อหนังไข่พี่ได้กินหนังหมูหรือหนังไข่พ่อค้าครับ
หนังไข่พ่อค้าหรือหนังหมู
ตอนนี้เพื่อนผมเขียนโปรแกรม
เนื้อหนังไข่อะ
เนื้อหนังไข่ไง
เวลาเขาไปสั่งเอาเนื้อด้วยเอาหนังด้วยไข่แล้วไปพูดว่าเนื้อหนังไข่เออพี่ได้กินหนังไข่หมูหนังไข่หรือว่าได้กินหนังไข่พ่อค้า
ส่งแฟลตเพราะว่าปลอดภัยส่งไว
สมองส่วนไหนมาคิดว่าสุดยอดมากเลยว่ะ
ลุงเอพีซีเคคุณคมสันขอคำให้กำลังใจให้เพื่อนผมจีบหญิงติดหน่อยครับมันชอบเด็กอนุบาลสาม
อย่าครับอย่าทำอย่างนั้นเลยครับ
ร้อยนอนก็ทีละร้อยร้อยร้อยกินข้าวก็อาร้อยร้อยร้อย
ทีละร้อยปรับทีละร้อยร้อยร้อย
ลุงเอคนอื่นเขาน่ารักเอาหูมาใส่หัวทำไมลุงเอาหีมาใส่ที่
ไม่ใช่ครับหูเหมือนกันครับน้องหู
ขอสอบถามค่ะขอวิธีติ้วหีที่ป้ายรถเมล์ค่ะขอท่าแปลกๆนะคะท่าเก่าคนจับได้หมดแล้วค่ะ
มันเริ่มจังไรแล้วเนี่ย
ตามชื่อพี่คมสันหน่อยค่ะ
คมสันคมสัน
เห็นไอเอแดกจูจุ๊บปอไม่หยุดเลยฝันร้ายลงทานอวตตัวไหนน่าลงทุนกว่ากันครับระหว่างโบอิงกับโบจอบ
โบจอบนี่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจมุกเนี่ย
อย่าเข้าใจเลยพี่คมสันอย่าเข้าใจ
พี่คมสันครับผมควรเอาเงินไปตีมอหรือลงทุน เอส พี ห้าร้อย
แฟนคลับยูนี่คือสุดยอดจริง
ไม่เข้าใจมุก
ทำไมกูถึงมาถึงจุดนี้วะพี่คมสันอยากอยากเข้าใจเลย
ในซีรีส์สงครามส่งด่วนมีฉากหนึ่งที่คมสันต้องแปลภาษาให้เสียคนจีนตอนมีเซ็กกันจริงไหมครับ
จริงไหมถ้าอยากรู้เรื่องนี้
จริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริง
ตอนนี้
ดังเขาเติมแต่งให้แต่ว่าจะมีแบบเป็นไกด์อะไรอย่างงี้ไหม
ผมเก็บขยะของเก่าขาย
แต่เขาไม่ถึงขนาดนั้น
ค่าสุกี้หม้อรวมหลัง
ห้าพันพี่ค่าสุกี้หม้อรวม
เขาใคร
เนี่ย
ใครอ่ะ
เอาเอดิ
พวกพี่พี่ช่วยอวยพรใน
เขาโอนมาห้าพัน
เงิน
อยู่ห้าพัน
ห้าพันโอนห้าพัน
อุ้ย
นี่เห็นไหมพี่ดูที่
แค่เขียนว่าค่าสุกี้หม้อรวม
ขายปลาขาดทุนยับเลยครับช่วงนี้หน้าหนาวมันออกับปู
คอมแทบตาย
เนี่ยพี่
ขายคอมสิบเครื่องไม่ได้กำไรตรงนี้เลย
ไม่ถึง
ไหนๆก็มากันครบแล้วลอง challenge นี้กันครับยืนให้ตะวันฉายเบิ้ลแข้งคนละสิบทียืนไหวโดห้าสิบบาทครับ
ให้นักมวยวันเบิ้ลแข้งเดี๋ยวเขามี challenge ให้
จะจ้าง
ไม่แนะนำครับ
ฟาสเวิร์กพี่คิดว่าค่าจ้างควรเป็นเงินสดหรืออาหารเม็ดครับ
อาหารเม็ดเชื่อ
จ้างลุยในฟาสเวิร์ก
ผมฟังพี่คมสันแล้วอยากจะล้มเจ้าตลาดเหมือนกันครับแต่
มันว่าผมเป็นหมาพี่
ตอนนี้คุณก็จ่ายเงินสดอยู่นะ
ใช่
คำถามวัดใจถ้าทุกคนในห้องกลายเป็นไก่แจ้แต่ลุงช่วยได้ด้วยการเอาลูกเกลี้ยงยัดตูดทำไม
อย่าจังไร
พี่พี่
อย่าจังไรเธอ
นอนกินขนมเครื่องหมาย
ให้ถามโดเนทดีๆพี่คู่ถามมานี่
แฟนคลับพวกพี่เติมตังซื้อขนมให้หัวแถว
ไม่ใช่ครับมึงถามดีๆเนาะจังไรเนี่ย
ซี อี โอ Flat ซี อี โอ Fast Work ซี อี โอ I have
อ๋อนี่มันเขียนอยู่ตรงนั้นไง
ผมว่าพี่ๆก็ประสบความสำเร็จนะครับจะลดตัวลงมาไลฟ์กับไออัปรีนี่ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันจริง
ขอคำแนะนำทีค่ะหนูไปวิ่งออกกำลังกายมาเผลอหยิบกระเป๋าตังคนที่วิ่งด้วยมายี่สิบใบทำไงดีคะ
อันนั้นโจรนะครับน้องไม่ดีครับ
กว่าคมสันจะได้เงินสักบาทหักต้นทุนชิ้นหนึ่งกำไรไม่กี่บาทอ้ายเฮียเอโดร้อยเข้าร้อย
จริงเรื่องจริง
สอบมี challenge ง่ายๆมาเสนอค่ะให้พี่คมสันกินจีบีดแล้วบอกจีบีดดีดไม่เท่ามาทำได้โดสดสดแปดแสน
ไม่เอาอุ้ยแปดแสน
จริงเหรอวะ
ในวันที่ผมมืด Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi
อันนี้คนลับของเขาใช่ไหม
พิกัดลับแท็กมาหาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิกัดลับนิวเดลี
อันนี้ให้ร้อยหนึ่ง
ไม่แต่ว่าเราเราเรา
แค่นิดเดียว
เราเราเรา
พี่ก็รวยมากทำไมพี่เปาไม่แจกเงินหกสิบล้านคนคนละล้านก็หกสิบล้านบาทเองครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปาใจร้าย
ทำไมพี่เปาไม่ทำ
มีตังค์ไหนหกสิบล้าน
อันนี้
ลุงลองนอนไหม
รู้สึกพี่คมสันยังสบายดี
นอนกันดีกว่าเอาชิวๆเลย
มาเห็นไหม
เวลานอนแล้ว
แล้วก็
หน่อยครับ
มันจะฟังได้ปะล่ะ
คนไปซื้อตามลุงเอครับผม burnout จากการทำงานขอกำลังใจแบบรุ่ยเจียได้ไหมครับ
ไม่ขอกำลังใจหน่อย
เขาบอกว่าไอ้สัตว์
วันนี้ผมลงไหมครับ
ไปทำงาน
ไอ้สัตว์ไปทำงานเถอะ
ไปทำงานด้วย
แดกเลย
ถามดีๆก็ได้ค่ะงั้นขอถาม
นี่แหละแบบรุ่ยเจีย
ทำงานด้วย
มึงไม่ทำงาน
ลุงขยับขยับลงมาหน่อย
ทำงานทำการ
เออ
พี่พี่ครับ
เออมันก็ดีนะนอนได้ร้อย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 
ร้อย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 
ให้ทุกคนครับยกเว้นลุงเอ
อุ้ยห้าพัน
อุ้ย
ห้าพัน
เอาโอนนะ
ห้าพัน
อุ้ย
ต้องโอนนะห้าพันให้ทุกคน
เฮ้ยยูแบ่งไอ้หน่อยเถอะ
ห้าพันเลยเหรอ
ยูแบ่งไอ้หน่อยเถอะ
เหี้ยไปคลานหน่อยครับ
โคตรเยอะเลยเหี้ย
ที่พี่จำไว้นะนี่คือท่าหนีสรรพากรในบรรดาคนที่มาวันนี้เป็นห่วงคุณคมสันที่สุดแล้วครับส่วนพี่เปากับ CK นี่ไม่ทันละสติไปละ
แปลว่าอะไรนะ
เป็นห่วงคุณคมสันที่สุดเปากับ CK ไม่ทันแล้ว
CK จะนอนนี่เลยไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรูปปากรอ
เนี่ยพี่ CK รูปให้แล้ว
บากเอบ้าขยีขานวันวันเอาแต่นางนางนอนนอนเมื่อยเมื่อยมันก็นางนางนอนนอนนางนางนอนนอนพวกเราจะมาดูลุงเอพาหัวแถวมาเปิดโอนลี่แฟนตอนลุงเอหนึ่งรุมสี่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาล่ะค่ะเริ่มนอนแล้วค่ะข้ามไปตอนกันเลยได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครจะดูขุนคุณแน่
จังไร
เอาดีๆมึงเอาดี
หันไปข้างหลังเบื่อให้เปาเป็นอักษรจารึกไว้เกี่ยวกับการเป็นมิตรภาพต่อกัน
ไอ้เหี้ยกูมาถึงจุดนี้ได้เหรอเนี่ย
ครับลุงเอครับคลุมโปงหน่อยครับ
คุมโปง
พี่พี่ดูไว้นะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งจากหนึ่งร้อยแปดวิธีหนีสรรพากร
น้อง
ลุงเอพี่
แล้วเขาสงครามส่งด่วนของยูสงครามอะไร
สงครามส่งกิน
แปลว่าอะไรวะ
ส่งกินนี่ไง
เอ๊
สงครามส่งกิน
เป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับเหมือนครอบครัวพ่อกับลูกชายนอนด้วยกันอย่ามีแซนด์วิชนะไลฟ์นี้ดีมากครับ
อย่าอย่าอย่ากลัวคนเขาคิดว่าเรา
ระดับ ซี อี โอ ก็ลุกไวนะครับ
ยังไงนะ
มันหลอกพี่มันหลอก
ห้าร้อย
มันหลอกให้เรา
มันหลอกมันหลอกพี่พี่คมสันก็ทัน
เพิ่งมาดูครั้งแรกมีสาระอะไรบ้างครับ
ไม่มีเลยครับวันนี้
พักผ่อนวันนี้ พักผ่อน ชิวใช่ไหมนอนอยู่ตรงนี้เฉยๆได้ตังค์ร้อยร้อยร้อยเนี่ยโอ้โห
ใครครับกินจนหมดเกลี้ยงเลยใจ ผมเป็นแฟนคลับลุงมาสองปีแล้วดูและกดไลค์ทุกคลิปผมอยากถามว่ากลิ่นปากลุงเอถึงคนขวาสุดไหมครับ
ถามคนกลางก่อนถามไม่เอาก่อนถามพี่เปาก่อน
ถึง
กูก่อนไอ้สัส
ไม่มึงจะบอกทำไมว่าเป็นแฟนคลับมาสองปีถามเรื่องกลิ่นปาก
อยู่ในจุดที่หนูต้องจ่ายร้อยบาทให้นักธุรกิจแล้วค่ะหนูเหนื่อยใจมากๆมานอนอีกนะคะทุกคน
ไม่เข้า
เงินไม่เข้าผมเลย
สนใจทำสารคดีเกี่ยวกับลุงเอครับ
สารคดีอะไรอ่ะ
สารคดีสัตว์โลกอมหญ้า ลุงเอสในใจไหมครับเป็นงานจบปีสี่บาทจากโดนนักศึกษาเมื่อกี้
ไม่ตอนนี้พี่คมสันเริ่มปรับตัวแล้วน้อง
เริ่มเข้าใจ
ไอ้พี่คมสันหลุด
ข้ามไปฉากรุมที่ CK เลยได้ไหมครับ
ไม่มีน้อง
อะไรนะ
ไม่มีอะไรพี่
เบื่อคนโดเนทหนึ่งร้อยหนึ่งว่ะ
เฮ้ย
แปลว่า
อ๋อร้อยสอง
ร้อยสอง
บาทเพิ่มไปบาทนึง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วแข่งกันชูวูเลยครับ
น้องไม่มีนะครับไม่มีแข่งชูวูนะครับไม่มี
ชัวร์
ชูวู
แปลว่าอะไร
อ่าตอกเงาะ
พี่ CK ครับผมขอเอารูปพี่ไปทำอะไรแบบนั้นได้ไหมครับ
คือทุกเงาะพี่คือแบบ
ทุบเงาะคืออะไรวะ
ช่วงนี้หนาวหนาวพี่พี่รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเด็ก
เขาเรียกว่าสับหน่อไม้อะพี่สับหน่อไม้อะเออเงาะสับหน่อไม้อะ
แล้วก็ ทำเองอะพี่แบบฟิวทำเอง
อ๋อแล้วก็เรียกว่าทุบเงาะ
ทุบเงาะเป็นเป็นศัพท์เขาเรียก
ไอ้นี่ศัพท์ใหม่เนี่ยไอ้เรียนรู้ภาษาไทยทุบเงาะ
อันนี้ภาษาบ้านๆเขาเรียกทุบเงาะ
พี่เปาพี่คมสันพี่ชีเคและก็ลุง
พี่เข้าใจแล้วใช่ไหม
บอกรักน้องไปหน่อยครับใครทุบใหญ่สุดอ่ะ
โอ้ยน้องอย่าน้องไอ้หนูเนี่ยผมแบนคำแล้วมันจะมาอย่างนี้ค่ะ
เปิดประวัติตะลุงเอลุงเอเป็นสตรีมเมอร์พรสวรรค์ที่โด่งดังมาจากคลิปแลกลิ้นกับหมาหน้าเซเว่น
น้องน้องกูไม่เคยทำคลิปแบบนั้น
ฉากรุมสวิง
อะไรวะคลิปอะไรวะ
ตอน
แลกลิ้นกับหมา ผมไม่เคยทำพี่
จริงเหรอ
ผมไม่เคย
แล้วเขาเอาอะไรมาพูดอ่ะ
ไม่แบ่งแยก
มันมันนั่งเทียนพูดพี่ผมไม่เคยทำคลิปอย่างนั้น
ซี อี โอมานอนกับลุงเอบัฟฟาโลตัวท็อปสวัสดีค่ะมี challenge มาให้เล่นค่ะเย็ดกันเลยค่ะเย็ดกันเย็ดกันเย็ดกันโอ
น้อง มึงอยากจังอยากจังไรน้องไม่เอา
จะได้มีโอกาสเห็นมิกุคมสันบ้างไหมครับ
มิกุคืออะไรอ่ะ
เขาแต่งไง
ขอท่าเสียบเสียบพร้อมกันครับ
ชอบคอสเพลย์ไหม
เออผมผมกำลังจะเปิด
หนึ่งพันเลยหนึ่งพัน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยขอบคุณหนึ่งพันด้วยนะครับ
นี่กูตื่นเต้นทำไมกูไม่ได้สักบาทเลย
สุดยอดจริงค่ะดูตั้งแต่บิดครับค่ะสมคำล่ำลือจริงค่ะไม่มีสาระค่ะและไม่มีให้อะไรเลยค่ะ
ไม่วันนี้ไม่เอาสาระน้อง
เฉลี่ยโดยี่สิบนาทีละ สองร้อยสี่สิบแปด เค ต่อวันหนึ่งปีไลฟ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สิบสาม ล้านกว่าหักลดหย่อนเข้าขั้นบันไดขั้นต่ำจ่ายสี่ล้านนิด
โอ้โหนี่มันตั้งบัญชีนะเนี่ย
ชื่อจ่ายตามนั้นหรือเปล่า
ขอโทษนะครับรบกวนหัวแถวเก็บหัวหน่อยมันชี้หน้าผมครับ
พี่ปิดก่อนพี่ปิดก่อน
โอ้ปิดก่อน
พี่ปิดก่อนพี่คมสันปิดก่อน
โอ้
ไอ้ยังโอ้
กูจริงๆเลยวันนี้
ปิดก่อน
มึงไม่สังเกตอะไรเลยมึงสังเกตอะไรเนี่ย
พี่คมสันปิดก่อน พี่คมสันปิดก่อน
โอ้
มันชี้หน้า
โอ้โดนอ่ะโดนมากเลยเมื่อกี้ โดนมากเลยเนี่ย โอ้โห
รบกวนด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หนักจังอ่ะ
โอ้ย
พี่พี่ครับจะรุมสวิงกิ้งแม่เสือดาวม่วงตอนไหนหรอครับ
แม่เสือดาวม่วง
เห็นไหมคนเราเราพอถอดหัวโขนเรื่องฐานะออกก็จะเหลือคำถามเดียวครับ
ครับ
ใครคู่ใหญ่สุดครับ
มันไม่ได้เกี่ยวเลยมึงปูคำถามอย่างเท่
พี่ก็โตแล้วนะคะน่าจะสอนสิ่งที่มันดีๆเช่นสอนเต้นอย่าง
เรื่องเลย
ไม่ถ้าเราถอดออกเราก็มีมุมที่แบบ ชิว
ๆค่าปรับสรรพากรหนีมาหลายปีน่าจะหลายบาทอยู่สู้ๆครับ
ไม่เราเขาเรียกว่าพอเราถอดออกแล้วก็มีมุมชิวๆบ้าง
กันกี่โมง
ไม่มีครับไม่มีครับไอ้กรณีไม่ไม่มี
เอมุงนี่ฉลาดจริงๆ
เนี่ย
รถจากแฟลตคนขับจากฟาดยัดใส่เคส I have
น้องอุ้ยอุ้ยเท่าไหร่
ไอคนที่โดเนทบอกหัวตอร์ปิโดของหัวแถวชี้หน้ามุงทำพี่คมสันเสียเซลเลยเอาผ้าห่มปิดมิด
กูเชื่อว่าเขาดูอยู่
ใช่ใช่มันพูดถูกคือเมื่อกี้เขาคอมเมนต์ผมปุ๊บผมปิดตลอดเวลาเลยไม่กล้าขยับเลย
วงแบ็กสตรีทบอยเลยนะครับวงแบ็กสังขารบอย
ไม่ใช่แบ็กสังขารบอย
ครับน้อง
ปรึกษาพี่คมสันครับผมได้กลิ่นของเพื่อนมาจากดาบพี่ชายผมผมควรรับมือยังไง
มึงปรึกษาเรื่องอะไรเนี่ย
ไปเลย
ดีๆมีให้
เมื่อเดียว นอกเดียวคือกูเอามาให้ปรึกษาเรื่องการเงินน้องมึงมาศึกษาเรื่องกิน
สารเลว
กูไหว้ล่ะน้องกูไหว้ล่ะ
พี่พี่ช่วยนอนตะแคงขวาให้ดูหน่อยครับ
อ๋อนอนตะแคงขวาหน่อยเอาตะแคงขวาอย่างนี้
มีข้อสงสัยระหว่างงานแข่งม้ารังสิตกับงานดูดควยบางปูหนูควรไปลงงานไหนคะหรืองานห้าต่อหนึ่งบ้านเอกรุงเทพ
ทำไมอ่ะ
สามเสนนครปฐมสามพรานลิเวอร์พูลสามศูนย์
เอ้าเด็กแมนยูชอบใจเอ้า
ทุกคนติดตามมาจากกลุ่มหาเงินลงทุนจากการหมุนควยโชว์ตามหลักกิโลครับมีคำถามครับที่อุบลมีอะไรดังครับ
มีอะไรหมูยอ
ระเบิด
มันไม่มีน้อง
พี่ CK ครับวันนั้นคนแถวบ้านผมเทรดบิตคอยหนักเกินไปจนตายเลยครับมันเทรดใกล้งูจงอาง
แปลว่า
ลึกเลย
ใกล้ใกล้งูจงอาง
ระหว่าง
ไม่เลือก
มันเทรดบิตคอยแล้วมันตุย
ลงทุนอะไรดีครับ
มันดันไปเทรดนั่งเทรดใกล้งูจงอางมันเลื้อยอยู่ พี่ซีเคถามพี่ซีเคไม่รู้หูไหลโยกอยู่นะ
ไอลุงคังแยกกันอยู่ครับ
ถามพี่ซีเค
ภาษาไทยมันเอ็กแบงไป
โยกอยู่
คลิปที่ลุงเอแลกลิ้นกับหมาหน้าเซเว่นจะมี อี พี สองไหมคะ
ไม่มีค่ะลุงเอไม่มี อี พี สองรายการ
ลุงเอมีจริงไม่มีจริง
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
สวัสดีครับ
กระจ่างเลยนะ
ทุกคนตามมาจากกลุ่มนักลงทุนชอบหมุนโชว์เวลาว่างๆครับ
กลุ่มนักลงทุนชอบ
วันนี้
สวัสดีพี่คมสัน
วันนี้เขาเป็นอะไรเหรอ
เค
วันนี้พวกคุณเป็นอะไรกันนะกันนะ
ลุงผมเป็น ลุงให้เอาไปส่งที่เสาแปด
ไม่ใจเย็น
ไอ้ไอ้ก็
ไปสี่ ด่านทำไงดีครับ
ไอ้ไอ้ก็เปรียบเทียบ
พี่
ไอ้ไอ้ก็ถามกินหรือกิน
พี่ พี่ใจ
แก่สุดในกลุ่มนี้
ไอ้ไอ้เหี้ยกันนะกันนะแม่ง
พี่ใจ พี่ใจ
หนูสงสัย
เลย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ครับว่า
แม่ง
เดี๋ยว
หัวแถว
เลย
ก่อนพี่
คนไหนเคยโดน
พี่เดี๋ยว
เดี๋ยวก็บอกว่าหัว
แฟนลุงเอ
พี่เดี๋ยว
กินได้
ทำบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
พี่เจเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้พวกนี้
นอนเฉยๆก็หาว่าหัวชี้หน้า ไม่ต้องออแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ โดเนททีละร้อยค่ะ ไม่เหลือตังเรกข้าวแล้วค่ะ ต้องขายแลกข้าวแล้วค่ะ
ผมไม่เข้าใจ พวกคุณดูเลยร้อย หนึ่งอะ
Happy Birthday วันเกิดเพื่อนผมหน่อย
คุณไม่อยากได้
เดี๋ยว
ครับชื่อน้องเชล
อะไรเลยเหรอ วันนี้กูเอาคมสันมา ยูนิคอร์นระดับประเทศ
เออ เออ
เพื่อมึงถามเรื่องกินลูกเอาเอง
พี่ซีเคครับสนใจอยากสปอนเซอร์หนังสั้นมหาลัยไหมครับพร้อมโปรโมท artwork ให้ในเรื่องครับหมีหมี
แม่งเอ้ย เอาเอาเงินมาร้อยหนึ่ง แล้วมาขอขอถามกินเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ผมขอปรึกษาหน่อยครับคบกับแฟนมาปีกว่าเพิ่งมารู้ว่าแฟนผมมีลูก
ขึ้นจริงเลย เนี่ยสภาพการศึกษาบ้านเราจะไปถึงไหนไหมเนี่ย
ลูกอัณฑะ
หาย
ลาหน่อยน้อง
พี่คมสันครับผมสงสัยว่าตอนเฟลชโดนกดดันหนักๆจังหวะเครียดเครียด
อ่า
การแข่งขันสูงพี่ว้าวไหมครับ พี่ซีครับลองเช็คผลงานผมหน่อยครับใน
อะไรเนี่ย
ไอ จี ชื่อ แอค สนัทเวิร์กหน่อยครับว่าเหมาะกับพาสเวิร์ดไหม
กูจะตายไอ้เหี้ย
ไปแข่งสุภาษาสิบ
กู
เอา
กัน
จะตาย
จริงๆนะ
ถ้าลืมตา
แล้ว
ผมว่า
หนึ่ง
กูจะบ้า
มัน มัน
ตาหนึ่ง
แล้ว
หลุดชีวิตผมมากเลยตอนเนี้ย
ทีไหม น้ำพึ่งเรือ
คนหลุดในชีวิตผมอะจริงๆก่อนขึ้นมาผมก็ทำใจมาระดับหนึ่งแล้วนะไม่คิด
เสือร้องไห้ พี่พี่ครับระหว่างออมเงิน
แต่ไม่น่าขนาด
ว่าจะโดน
กับออม
นี้อ่ะ
ขนาดนี้เออ
เคอันไหนดีกว่าครับ
จริงๆนะ สุดยอดอ่ะโอ้
พี่ซีเคหนูเคชี้หน้าลุงเอคำชี้ปากพี่คมสันถุงเท้ากลิ่นออกพี่เปาเสือสาวยั่วยั่วมากเลยค่ะพี่ซีเคครับผม
มันไปอยู่ดีมันไปเยอะเลยเนี่ย เละ
ครับ
เหลือเงินหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่ถึงสิ้นเดือนผมพอจะเปลี่ยนหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยโดยขอพี่ได้ไหมศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งหก
แล้วคุณจะโอนหนึ่งร้อยมาทำไม คุณตอนนี้ก็เหลือแค่ยี่สิบ
ครับ
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ดิ บ้าหรือเปล่า
ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ผมโสดลงกลุ่มเอพม่าชอบยกฝ้าเพดานและกลุ่มคนไม่ชอบอาหารเค็ม
ขึ้นอีกแล้ว
บ้าหรือเปล่า
แต่มีเหตุเป็นแรงบันดาลใจแล้วนะครับ
ซีเคเดือดแล้วเหรอ ซีเคขึ้นแล้ว
คบกับแฟนมานานแต่เพิ่งรู้ตัวว่าโดนแฟนโกหกมาตลอดเขาบอกเขามีแค่ผม
อ่า
ทั้งทั้งที่เขาก็มี
เขาบอกเขามีแค่ผม
พี่ซีเคครับระหว่างหุ้นออสกับหุ้น พี ที ที เราจะเอาเงินไหนไปหุ้นตีกันครับ
กูจะบ้า
พี่พี่ครับผมมีคำถามครั้บถ้าผมไปว้าวบนอวกาศลูกผมจะเป็นมนุษย์ต่างดาวไหมครับ
กูจะบ้าแล ว
อายุ ยี่สิบ เรียนหมอขายไอดีเกมเรียนไปด้วยแต่ผลการเรียนไม่ดีควรตั้งใจเรียนให้เต็มที่แทนไหม
ตาย กูตาย ตายตาย
กล้องจับพี่ซีเคกับคุณคมสันแล้วทำ
ซ้ำนะน้อง
mini heart แบ๋วๆให้หน่อยครับอยากเอาไปตั้งเป็นวอลเปเปอร์ครับ
อ๋อ อ๋อ
มามามา
mini heart อย่างนี้พี่ mini heart มันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเราสองคน
มันอย่างนี้พี่
ผมส่งเรื่อง
อะไรของมึงเนี่ย
mini heart มันอย่างนี้พี่
ฮาร์ดเวิร์กเรื่อง
มันเป็นอย่างนี้เนี่ยพี่